For the optimistic cynic, I shit. Ho got a hell of a grip. It's never a problem till niggas is ballin' and bitches they.
เออแกงหน้าไม้ แกงเบียดแกงเบียด
โอ้เกือบตายอ่ะ
เหลือเป็นหนึ่งของพี่
ผมจะตาย แรงนะเว้ย
ใครขี่รถฮัลโหล
เก็บไปเลย
แกงหน้าไม้หมดยัง
เหลือตัวหนึ่งไม่เหรอ
รับหน่อยรับหน่อยรับด้วย
ใครมีก้อนเหล็กตัวนึงบ้าง
มีต่อไปข้ามแกงหน้าไม้ด้วย
ไหนคนไหน
ว่า มันปลาแฟมานี่เลยเซดีบินมาเลยปะ
คนไหนมีครับเหรอ
สองศพใครเก็บยา
ครับ
ขำว่าขำว่าขำว่า
เคลียร์ยังเคลียร์ยังพี่เคลียร์ยังเร็วโอนนี้เรานานแล้ว
ชนมัน
ไอ้ปอเดี๋ยวกูขอด้านพูดนะไอ้ปอ
มึงขึ้นไปถามดิว่ายังต้องไปอยู่ปะ
จุดประคำอะไรวะเฟิร์ส
ชนชน เฮ้ยมันขึ้นรถด้วย
เฮ้ยมึงลงไปก่อนเสียงแบบว่า
คนหัว ยิงหัวดิยิงหัวเหรอยิงหัว โอ้ผมตายแล้ว ตายเหรอ
เฮ้ยหิน ซาลาเปาเลยสามทีอ่ะ สองชั้น
มึงใส่หินเหี้ยแย้งด้วยเนินนมเต็มไปหมดเลย
หมายเนินจิ๋มเลย
มันมีหลายชื่อ
ตอนยัง
เอามา
And I